ทำให้เราเนี่ยเสียบุคลากรที่เขาอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้ เพราะเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ถ้าคนเชื่อเรื่องบุญคนก็จะไม่กล้า
อีกหนึ่งสาวน้อยน่ารักมหัศจรรย์ของเรา
ครับ อ่าได้ครับผมวันนี้ สวัสดีนะครับแล้วก็ต้อนรับอาจารย์ไก่นะครับนะครับ นะครับผมเรียนเชิญนะครับแล้วก็ต้อนรับนะครับอาจารย์ไก่นะครับอย่าลืมครับต้อนรับด้วยนะ สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับอ่านะครับวันนี้นะครับผมก่อนเดินไปเนาะอ่าให้กล้องจับสักนิดหนึ่งนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับหรือยังมาแล้วหรือยังมาแล้วหรือยังพร้อมนะเพลงมาไหมมีเพลงไหมมาฮะเพลงเปิดตัวฮะต้อนรับน้องนุ่นครับอ้าว ครับผม อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับ ต้อนรับนะครับอาจารย์ป๋าบารมีด้วยนะครับแล้วก็มา มาแล้วมาแล้วอ่ามาแล้วนะระวังระวังนะครับมาพร้อมครับขอต้อนรับครับขอเสียงต้อนรับน้องนุ่นดำดงครับ เบา ขอบคุณครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวลงมาเล่นด้วย เดี๋ยวลงมาเล่นด้วยเดี๋ยวลงมาเล่นด้วย รอสักครู่นะรอสักครู่นะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้ดาราศิลป ครับผมนะฮะขอต้อนรับนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวผมเราให้ที่นะครับนี่เป็นแฟนคลับก็ให้น้อง จำได้เพลงอื่นเลย เขามีเพลงอื่นไหม อ่า น่ารักนะครับบอกเลย สวัสดีน้องแจด้วย สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีคร บสวัสดีครับโพสท่าตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่านะครับผมและนี่อีกหนึ่งท่านนะครับเป็นสองท่านนะครับที่มาร่วมรับรางวัลนะครับให้เกียรติรับรางวัลในวันนี้อ่าขอบคุณครับอ่ามานะฮะเรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งท่าน ใครเอ่ย ครับคุณพี่กระรอกน้อยพี่ออฟสุพนัทครับหรือพี่ออฟเอฟของเรานั่นเองแล็กซี่ครับผมอ่านะครับขออนุญาตถ่ายรูปทางด้านบันไดก่อนนะจ๊ะอ่านะฮะ อ่า ครับผมเอาแล้วก็วันนี้มี wristband นะครับเตรียม wristband ดีๆแล้วกันนะครับอย่าทำหายนะจ๊ะ นะครับ ก็ขอต้อนรับนะครับขอต้อนรับอาจารย์หัตถาผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์นะครับพญาพญานาคนะครับแล้วก็ผู้จัดการมนตรานาคราผู้จัดมนตรานาคราชทางช่องห้าด้วยนะครับผมอ่า ครับผมขอต้อนรับอาจารย์หัตถาด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าโพสตรงนี้ก่อนนะครับขอช่างภาพจับหน่อยนะครับผม ร้อยครับอ่าขึ้นด้านบนได้เลยครับอาจารย์ยืนแบ็คหลังตรงนี้หน่อยครับ นะครับผมชีวนันท์นั่นเองนะครับ อ่านะครับวันนี้ก็จะมีหลายท่านนะครับเป็นทั้งดาราอาวุโสนะครับเป็นทั้งดาราอาวุโสนะครับ เดินได้เลยครับโอเคนะครับผมสวัสดี สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ เรียบร้อยครับผมสนใจกล้องใหญ่จัดให้ เชิญด้านบนได้เลยนะครับอ่านะครับสวัสดีนะครับหลากหลายท่านเลยที่ร่วมมารับรางวัลกันในวันนี้นะครับผมเราเชิญชั้นสามนะครับขึ้นไปเชิญชั้นสามได้เลยนะครับเอาละตอนนี้แฟนคลับเราอยู่กัน มาเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาตรงนี้เดี๋ยวให้มาตรงนี้ อ่าฮะ อ่า อ่า ตอนนี้นะครับ มากันแล้ว บาสเบลเต๋า อย่าเงียบอย่าเงียบมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด โอเคผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาละเอาละเอาละ มาหน้า backdrop ฮะมาหน้า backdrop หน้า backdrop อ่านะฮะหน้า backdrop อ่ากดลิฟต์รอได้เลยนะเปิดจังที่กรีดให้พิธีกร <laughs> อ่ะนะฮะระหว่างรอลิฟต์เนาะให้นะครับ ให้ทักทายแฟนคลับเล็กๆฮะทักทายแฟนคลับเล็กๆครับสวัสดีครับ
ง่วงกันไหม
สามคำสามคำนะฮะง่วงกันไหมฮะอ่ะ
เจอกันเมื่อเราเจอกันครับ
อ่า อีกหนึ่งท่านครับ
ครับ วันนี้
โอเคอ่ะเอา sample เล็กๆครับมีอีกหลาย นะครับโอ้โห นะครับในวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของเราในวันนี้ซึ่งในวันนี้นะครับเห็นบรรยากาศในตอนนี้นะครับเรามีทั้งนะครับครอบครัวจากนะครับบ้านของน้องเพชรนะครับน้องลูกดำดงรวมถึงขอเสียงปรบมือนะครับแล้วก็คุณผู้ชมครับชมบรรยากาศไปพร้อมกัน สวัสดีครับพี่ชายครับสวัสดีครับ แหมทางนี้เลยครับยืนครับผม นี่ได้เลยครับ โอ้ยกลัวเสียงมาก นะครับผม นะครับ โอเคเรียบร้อยครับด้านบนครับผมด้านบนอ่าถ่ายรูปกัน อ่านะครับสามารถเดินไปได้เลยนะครับผม ยืนโพสต์การสดนะครับการถ่ายทอดสดนะครับจากกรมประชาสัมพันธ์นะครับผมวันนี้เป็นการมอบรางวัลนะครับให้กับครูนะครับของเรานั่นเองนะครับ
หนึ่งสอง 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 โอเค รอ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  อันนี้วิดีโอครับวิดีโอ โบกไม้โบกมือ ดีครับ โอ้สอง
หน้าไม่จับได้เลยครับอ่า
หนึ่งสองสาม
ตัวนี้ด้วยนะครับอ่านะครับ ได้เลยนะครับครับ backdrop ครับยืนตรงหน้า backdrop ได้เลยจ้า มาได้เลยครับยืนเลยเลยยืนคู่นี้เราได้ยินเสียงกรี๊ดกร๊าดนะครับนี่มาจากใครเอ่ยนะครับ อ่า เออ อ่านะครับให้กล้องจับภาพได้นะครับ มีเด็กและเยาวชนจากชมรมเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่พัฒนาจ๋า ขอเสียงหน่อยได้ไหมให้กับครอบครัวครูเต้ยมาแล้วเรียบร้อยครับผม น้องๆขึ้นชั้นสามได้เลยนะครับผมมาแล้ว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 นะครับ อ่านะฮะ ขอบคุณครับ นะฮะ ต้อนรับครูเต้ยนะครับครูเต้ยอภิวัฒน์นะครับนะฮะ แล้วก็คุณยอดนิยมแห่งปีครับ และนะครับอาด้วยนะครับ
บา
อ่านะฮะ
โอเคขึ้นบนเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือศิลปินวง ราชครั้งที่หนึ่งนะครับจัดโดยชมรมสายใยไทยนะครับอ่านะครับและนี่ครับ อีกหนึ่งกรุ๊ปนะครับ The Survival ด้วยนะครับผมแล้วก็ศิลปินกรุ๊ปนะครับผมวันนี้ที่เดินทางมารับมอบรางวัลพระยาสุวรรณนาคราชของเราในวันนี้นะครับทุกแขนงเลยไม่ว่าจะเป็นบุคคลนะครับทางด้านรายการ
ครับ
และนี่คือบุคคลต้นแบบอีกหนึ่งท่านนะครับทนาย ขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีตรงสายใยไทยแทนคุณแผ่นดินครับในขณะนี้เดินทางมาถึงในพิธีงานเรียบร้อยครับ นะครับสวัสดีนะครับอีกครั้งครับท่านผอ.ฟ้าพรทิพาสุพัฒนุกูลครับประธานกิตติคุณชมรมสายใยไทยแทนคุณแผ่นดินครับและเป็นประธานผู้มอบรางวัลนะครับพระยาสุวรรณนาคราชอวอร์ด นะครับเดี๋ยว เชิญด้านหน้า backdrop ก่อนนะครับ ในพิธีนะครับคุณปัดนะครับขอต้อนรับคุณปัดด้วยนะครับ
บังไหม
อ๋อ ได้ครับผม ศิลปินดาราอีกหนึ่งท่านครับขอต้อนรับพี่เอชุติมาด้วยนะครับ
อยากให้ทุกคนใส่ผ้าไหมไทย ที่สองมาตรงนี้กัน สวัสดีค่ะ
ตรงตรง
ซ้ายขวา
พี่สื่อครับเรามีเวลาตรงนี้ประมาณสักห้านาทีนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอขอแบ่งมาฝั่งนี้ด้วยนะครับผม ไม่ได้ ติดขัด
ใบเตย
ขอภาพนิ่งนะครับท่านภาพนิ่งนะครับ
ครับ แล้วก็พี่นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ครับขอให้ผอ.ฟ้าพูดถึงความสำเร็จของงานในวันนี้นิดนึงนะครับ
คือความสำเร็จของงานในวันนี้ก็ต้อง ชื่นชมคณะการทำงานแล้วก็ อาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะแล้วก็น้องๆเจ้าหน้าที่ทุกคนคือทุกคนเนี่ยเมื่อดึงผอ.ฟ้าเข้ามาในโครงการ สายใยไทยแทนคุณแผ่นดินเนี่ยผอ.ก็จะเป็นที่ปรึกษาทางด้านที่ให้เชื่อมั่นถึงเรื่องความดี ถ้าเราหมั่นทำความดีหรือเราไม่ทิ้งความดีความดีก็ไม่ทิ้งเราแล้วก็การคัดสรร บุคลากรที่จะเข้ามารับรางวัลเนี่ยจึงต้องให้เขาเนี่ยได้ภาคภูมิใจกับสิ่งที่เขาได้ทำความดี อย่างเช่นเนี่ยค่ะครอบครัว
ครับขอให้ผอ.ฟ้าพูดถึงความสำเร็จของงานในวันนี้นิดนึงนะครับ
คือความสำเร็จของงานในวันนี้ก็ต้อง ชื่นชมคณะการทำงานแล้วก็ อาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะแล้วก็น้องๆเจ้าหน้าที่ทุกคนคือทุกคนเนี่ยเมื่อดึงผอ.ฟ้าเข้ามาในโครงการ สายใยไทยแทนคุณแผ่นดินเนี่ยผอ.ก็จะเป็นที่ปรึกษาทางด้านที่ให้เชื่อมั่นถึงเรื่องความดี ถ้าเราหมั่นทำความดีหรือเราไม่ทิ้งความดีความดีก็ไม่ทิ้งเราแล้วก็การคัดสรร บุคลากรที่จะเข้ามารับรางวัลเนี่ยจึงต้องให้เขาเนี่ยได้ภาคภูมิใจกับสิ่งที่เขาได้ทำความดี อย่างเช่นเนี่ยค่ะครอบครัว คุณเขาทรายภรรยานี่เข้าออกบ้านผอ.ฟ้าเหมือนญาติมิตรครอบครัว แล้วผอ.ก็เล็งเห็นว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวตัวอย่างนะคะ อย่างศิลปะมวยไทยนะก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องอนุรักษ์เอาไว้ เช่นคุณเขาทรายเนี่ยนับวันก็อายุมากไปมากไปก็ต้องถ่ายทอดวิชาให้กับคนรุ่นหลัง และก็ยังมีศิลปินดารานักแสดงแล้วก็หลายๆท่านนะคะพอพูดโดยรวมว่าทุกคนล้วนแล้วแต่มีคุณภาพ เพราะว่าผอ.กำชับคุณนุ้ยและกำชับคณะกรรมการว่าการที่เราจะทำให้คนดีมีกำลังใจทำดีต่อไปเนี่ยเราก็ต้องให้รางวัลตอบแทนเขาโดยที่ผอ.ฟ้าก็บอกว่าขอเป็นผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยอยากให้ทุกคนหมั่นทำความดี แล้วอะไรที่เราจะอยู่องค์กร หรือการที่เราจะอยู่ในสังคมนี้ค่ะ เราต้องรู้จักปล่อยวาง แล้วเราต้องรู้จักให้อภัย การให้อภัยนะจะยิ่งทำให้คนเนี่ยมีสิ่งดีๆเข้ามา อย่างเช่นชีวิตของทุกคนนะคะมีมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน แต่ว่าถ้าเราอยู่ในในในประเทศไทยเนี่ยแล้วเราก็สามัคคีกัน อะไรนิดอะไรหน่อยก็อภัยให้กัน เราก็จับมือเดิน ทำสิ่งที่ดีให้กับสังคมให้กับประเทศชาติเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลัง แล้วก็สำคัญที่สุดเหมือนกับที่ผอ.ได้บอกว่าอย่างคนที่ขายของออนไลน์ หรือคนที่สักหรือสารพัดมันมีแต่ความเขาเรียกว่าเป็นแบบอย่างที่ดีที่ไม่ไปโกงกินใครเขา ไม่ไปทำสิ่งที่ผิด แล้วสำคัญที่สุดหลายคนก็จะถามว่าทำไมมีหลากหลายอาชีพ ที่มารับก็เขาไม่โกงอะถ้าสมมติว่าคนที่ขายของออนไลน์ แล้วก็ไปโกงเขาสินค้าก็ไม่ได้ มันก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี แต่ถ้าเขาทำงานแล้วเขาทำในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เขาสามารถเป็นคนดีของสังคมได้ การเป็นคนดีของสังคมมีหลายรูปแบบ ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงทางด้านสังคม หรือผู้ที่มีหน้ามีตา ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้กับกลุ่มที่เขาเป็นอาจารย์หรือในกลุ่มของเอ่อหลากหลายอาชีพเข้ามารับรางวัลเนี่ย เท่ากับว่าเราไม่มองเห็นคนเหล่านี้ ซึ่งเราจะต้องดึงคนเหล่านี้ หรือกลุ่มคนเหล่านี้ให้มาเป็นสิ่งที่อยู่แนวหน้าเพื่อสร้างสรรค์ความดี ถ้าเราเอาแค่กลุ่มก้อนส่วนหนึ่งส่วนไหนที่เราเห็นกันเป็นประจำ แต่เราไม่เปิดกว้างไม่เปิดเสรีให้กับคนที่เขาได้กระทำความดีเราอาจจะไม่คนอาจจะไม่เล็งเห็นนะ แต่สำหรับผอ.ฟ้าแอบติดตาม แอบติดตามพฤติกรรมของแต่ละคนอก็เลยบอก เอ่อทางคณะกรรมการบอกว่าคุณคัดมาได้หมดเลยไม่ว่าเขาจะอาชีพอะไรถ้าเขาไม่โกงกินแล้วก็เป็นแบบอย่างเศรษฐกิจก็ดีด้วยนะการค้าการขายการทำมาหากินเนี่ยก็คือท่านที่เป็นแบบอย่างที่ดีศิลปินแห่งชาติหรืออีกมากมายที่ผอ.อาจจะพูดไม่หมดนะคะก็โดยรวมแล้วที่มารับรางวัลในวันนี้ล้วนแล้วแต่ถูกคัดสรรจากสิ่งที่คณะกรรมการได้ปรึกษาผอ.ตลอดในรูปแบบในการที่ทำอย่างไรให้แฟนคลับของแต่ละท่านเนี่ย แฟนคลับของแต่ละท่านจะได้รับ ชมทางบ้านผอ.ก็เรียกคุณนุ้ยไปอย่างด่วนเลยแต่วันนั้นเขากำลังจัดเวทีกันอยู่ก็ไปหาผอ.ฟ้าได้แค่ กี่ท่านอะวันนั้นคนคนคุณนุ้ยคนเดียว ท่านอื่นก็เลยเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนรูปแบบกับการที่ คลิกไวมากกับการที่ทำให้สมาชิกหรือแฟนคลับของแต่ละท่านได้เข้ามาติดตามฟ้าให้ทีวีเพื่อติดตาม ผลงานในวันนี้นะคะกับการที่ทุกคนต้องมีความภาคภูมิใจทุกคนต้องมีความภาคภูมิใจกับการที่ได้เห็นเวทีแห่งศักดิ์สิทธิ์อบอกว่าอย่างท่าน หรือกลุ่มของทีมทำงาน ยี่สิบ ปีไม่ธรรมดา ต้องสะสมบารมีและสะสมบุญ ต้องสิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จะทำความซื่อสัตย์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานแล้วความซื่อสัตย์อยู่ที่ไหนความเจริญอยู่ที่นั่นค่ะนี่ก็ผอ.ก็ฝากเอาไว้แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาเวทีนี้ไม่ว่าจะเป็น ลักษณะรูปแบบไหนถือว่าเขาเหล่านี้ เป็นคนที่มีคุณภาพเป็นบุคคลที่มีคุณภาพหลากหลายอาชีพแต่เขาก็เป็นสิ่งที่เป็นแบบอย่างให้กับสังคมได้นะคะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ เชิญค่ะเราไม่ต้องมีอะไรพิธีรีตรองเชิญได้เลยค่ะเชิญได้เลยค่ะ คือสำคัญที่ผอ.ได้บอกว่าอย่างผอ.มาเปิดงานเช่นกันไม่ต้องมาเขียนสคริปต์เพราะว่าสคริปต์สำหรับผอ.ฟ้าเนี่ยความจริงใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่อยากจะพูดถ้ามาเขียนสคริปต์ไปผอ.ผอ.ก็เขียนสคริปต์เนี่ยมันดูเหมือนไม่จริงใจผอ.ก็เลยคิดว่าถ้าผอ.พูดก็ขอให้พูดแบบบางคนบอกพูดอะไรนิดหน่อยลูกสาวก็บอกที่ทุกวันนี้ สิ่งที่เราสร้างสรรค์สังคมให้สวยงามก็คือด้วยมือเราทุกคนขอให้ทุกคนคิดดีทำดีพูดดีสามัคคี สามัคคีในหมู่ของเราประชาชนที่เป็นลูกพ่อหลวงแล้วสำคัญที่สุดนะคะการที่เราไม่ยึดติดกับคำพูดที่มันเราเชื่อมั่นในความดีกับสิ่งที่เราทำเราจะไม่ไหวหวั่นกับสิ่งที่เขาพูดเพราะฉะนั้นจงมั่นใจและเดินหน้า
ขอบคุณครับขอภาพนิ่งนะครับขอภาพนิ่งนะครับ
ขออนุญาตเก็บภาพนี้ นะครับขอขออนุญาตนะครับเก็บภาพนิ่งนะครับขออนุญาต